นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ ข่าวสารเกี่ยวกับภัยพิบัติ โดยเฉพาะน้ำท่วมและพายุเป็นที่สนใจในช่วงที่ผ่านมา และข้อมูลหลายอย่างก็ถูกส่งมาให้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ตรวจสอบ และ Fact Check Expert ก็ได้นำเสนอเทคนิคในการตรวจสอบข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมในเบื้องต้นกันไปแล้ว และเพื่อความเข้าใจและปฏิบัติตามได้ วันนี้เรามาดูข้อมูลเท็จน้ำท่วมและตัวอย่างการตรวจสอบกันครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code นี้ จากข่าวปลอมต่อไปนี้คุณผู้ชมคิดว่าเราจะตรวจสอบด้วยวิธีใดได้บ้าง และถ้าตรวจสอบแล้วก็ยังไม่เจอคำตอบ คิดว่าควรทำอย่างไรจึงจะเจอคำตอบ ร่วมตอบคำถามไปพร้อมๆกันได้เลย ต่อไปนี้คือข้อมูลเท็จน้ำท่วมและตัวอย่างการตรวจสอบ ข้อมูลที่หนึ่ง ระวังฝนเหลืองปะปนมากับพายุฝน ทำให้เกิดอันตรายเสียชีวิตได้ มีการแชร์กันว่าจะมีพายุฝนมาจากประเทศจีน มีเชื้อโรคพร้อมทั้งสารเคมี เขาเรียกว่าฝนเหลือง มันจะมาพร้อมพายุรอบนี้ให้ระวังตัว ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่มีการส่งต่อกันนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเมื่อถึงช่วงมีพายุก็วนกลับมาเกิดซ้ำใหม่อีก โดยเราได้ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับฝนเหลือง พบว่าเป็นชื่อที่ใช้เรียกการโปรยสารเคมีที่ใช้กันในสงครามเวียดนาม นอกจากนั้นเราก็ยังตรวจสอบกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ได้ข้อเท็จจริงว่าพายุฝนไม่สามารถนำเอาเชื้อโรคจากประเทศจีนมายังประเทศไทยอีกด้วย ดังนั้นข้อมูลนี้ไม่ตรงกับหลักการความจริง ไม่มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ เราจึงสรุปว่าเป็นข้อมูลเท็จครับ ข้อมูลที่สอง ไทยเตรียมรับมือพายุ สาม ลูกในเดือนตุลาคมนี้ ภาพอินโฟกราฟิกนี้ถูกส่งต่อกันอย่างแพร่หลายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นข้อมูลแจ้งเตือนว่าไทยเตรียมรับมือพายุ สาม ลูก ลูกที่หนึ่ง Depression ลูกที่สอง ชื่อพายุหลินฟา ลูกที่สาม ชื่อดานังหรือขนุน ข้อมูลนี้คุณผู้ชมคิดว่าตรวจสอบอย่างไรกันดีครับ Fact Checker ทำการตรวจสอบเบื้องต้น โดยค้นหาชื่อพายุโซนร้อนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า Depression ที่กำลังทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในขณะนี้ เป็นพายุชื่ออื่นที่ไม่ตรงกับในอินโฟกราฟิกเลย และแม้แต่พายุลูกถัดๆไปก็ยังเป็นชื่ออื่นอีกด้วย ไม่ได้มีการระบุชื่อพายุ Depression ลูกที่หนึ่ง ซึ่งคำว่า Depression ไม่ใช่ชื่อของพายุแต่เป็นประเภทของพายุ และพายุชื่อลินฟา เป็นพายุโซนร้อนที่ได้เกิดขึ้นแล้วในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกับพายุขนุนหรือนังกา ซึ่งก็ไม่ใช่ดานัง อย่างที่ข้อมูลข้างต้นระบุไว้ ดังนั้นหลายจุดพิรุธที่ได้จากการค้นหาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือบนอินเทอร์เน็ต ก็ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลเท็จและเก่าด้วยครับ ข้อมูลที่สาม มีการแชร์ข้อมูลว่ากรมอุตุเตือนว่าจะมีพายุอีก สิบหก ลูกเข้าไทย ปีนี้ได้สวดมนต์ข้ามปีแน่ โดยข้อความนี้ก็อาจจะต้องใช้แหล่งข้อมูลในการวิเคราะห์ความถูกต้องมากหน่อยนะครับ เพราะไม่มีรูปหรือวิดีโอให้ตรวจสอบเบื้องต้น โดยเราได้ตรวจสอบในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะมีการประกาศเตือนเรื่องพายุต่างๆอยู่ ก็พบว่าไม่มีประกาศฉบับไหนที่กล่าวถึงพายุ สิบหก ลูกเลยครับ นอกจากนี้เมื่อสืบค้นด้วยคำสำคัญว่าพายุ สิบหก ลูก ก็พบว่ามีการแถลงของกรมอุตุไว้แล้วว่าเป็นข่าวปลอม โดยเฉลี่ยจะมีพายุเข้าสู่ประเทศไทยในแต่ละปีเพียง สองถึงสาม ลูกเท่านั้น ดังนั้นเมื่อได้รับข้อมูลที่มีการอ้างถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราสามารถตรวจสอบตรงไปยังแหล่งข้อมูลนั้นเพื่อการยืนยันอย่างเป็นทางการได้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้รับทราบความถูกต้องอย่างแท้จริง และวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงตัวอย่างข้อมูลเท็จเกี่ยวกับพายุและน้ำท่วมกันไปแล้วนะครับ ตัวอย่างเครื่องมือและวิธีตรวจสอบที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ ได้แก่การค้นหาด้วยคำสำคัญ การตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง และการตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลทางการ ยังมีวิธีตรวจสอบและตัวอย่างอีกมาก ติดตามได้จาก Fact Check Expert ในตอนถัดๆไปนะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุน และใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเราผ่านหน้าจอและออนไลน์กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ระมัดระวังในการแชร์ข้อมูลข่าวสารมากขึ้นค่ะ ข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยก็ให้ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะแชร์ค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม